สามีแวมไพร์ ภรรยามาเฟีย ตอนที่ 18 เลียนแบบ มิล่าแค่ขอมาอยู่กับเดมอน มิล่าโผเข้ากอดเอวสอบ เงยหน้าขึ้นมาออดอ้อน เห็นแล้วเขาอดที่จะบิดปลายจมูกเล็กไม่ได้ คุณพ่อ ใบหน้าเล็กส่ายไปมาอย่างน่ารักน่าชัง แล้วเราไปเอาลูกเขามาอยู่ได้ยังไง พ่อแม่เขาไม่ว่าหรอลูก โซเฟียถามพอเห็นอะไรหลายๆอย่างที่สองคนนี้อยู่ด้วยกัน จึงไม่ค่อยวางใจเท่าไหร่ ว่าสองคนนี้ไม่ใช่พ่อลูกกัน ทำทุกอย่างเหมือนกัน แบบถอดแบบกันออกมาเป๊ะๆขนาดนี้ ไม่ค่ะคุณย่า มิล่าตกลงกับคุณแม่แล้ว มิล่าอยู่กับเดมอนได้อีก4 วัน มิล่าชูมือเล็กกางนิ้วขึ้นมายืนยัน เดมอนนั่งนิ่งมองยังคงแสดงสีหน้าเงียบขรึมเหมือนเดิม มีเพียงแววตายามมองหนูน้อยเท่านั้นที่ดูอ่อนโยน เด็กคนนี้มันน่ารักจริงเว้ย มานั่งกับปู่มา ชาลที่เงียบมานานตบเข่าดังฉาดใหญ่ กวักมือเรียกมิล่าให้ไปหา ทว่ามิล่ากลับลังเล มองไปทางเดมอนเชิงขออนุญาต อยากไปไหมล่ะ อยากอยู่กับเดมอนมากกว่า มิล่ายิ้มร่าประจบเอาใจ เล่นเอาโซเฟียที่เห็นแล้วอดเอ็นดูไม่ได้ แม่ว่ามิล่าดูไปดูมาก็เหมือนเดมี่ตอนเด็กเลยนะเนี่ย พูดพร้อมหันไปมองลูกสาวที่นั่งตรงข้ามกอดอกมองพี่ชายด้วยสายตาพิจารณา เหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ โกหก เหมือนกันขนาดนี้จะไม่ใช่พ่อลูกกันได้ยังไง เดมี่โพล่งขึ้นด้วยสีหน้าเชิดๆตามแบบลูกสาวคนเล็กผู้เอาแต่ใจของเธอ เออ เดมี่ นี่พี่เขาบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่สิ โรสรีบปราม สายตาที่เธอมองเห็นหลานมาตั้งแต่เด็ก เลี้ยงสองพี่น้องนี้มาตั้งแต่เกิด ทำไมจะมองไม่ออกว่าโครงหน้าดูคล้ายคลึงกันขนาดไหน แต่เมื่อยังไม่แน่ใจจึงยังไม่กล้าฟันธงออกมาตามตรง ที่สำคัญเธอก็มั่นใจว่าหลานชายใช้ชีวิตที่ผ่านมาค่อนข้างระวังตัว มีโอกาสที่จะเป็นลูกสาวของมิลิน แต่ก็ไม่น่าใช่ ถ้าใช่เด็กก็ไม่น่าจะโตเร็วขนาดนี้ มิล่าเป็นเด็กเห็นอะไรก็เลียนแบบไปหมด เราเลยคิดว่าเหมือนไง โซเฟียเสริม แต่ลึกๆแล้วเธอก็อยากได้มิล่าเป็นหลานเหมือนกัน ดูเป็นเด็กกล้าแสดงออก หน้าตาก็น่ารักน่าเอ็นดูขนาดนี้ ออดอ้อนเก่งขนาดนี้ เธอหลงตายเลย อาเดมี่ไม่ชอบมิล่าหรอคะ มิล่าถามเสียงเบา รอยยิ้มที่สดใสหายไปทันทีเลยก็ว่าได้เมื่อได้ฟังน้ำเสียงแข็งๆของเดมี่ ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะมิล่า อาไม่ได้ไม่ชอบมิล่าเลย อาแค่ไม่ชอบที่เดมอนของเราโกหกทุกคนค่ะ เดมี่ยิ้มกว้างรีบรับบทเป็นนางฟ้าใจดีแทนบทนางมารร้ายที่เธอใช้มองพี่ชาย ทำหน้าอย่างนั้นทำไมพี่เดมอน เดมี่ลุกพรวดขึ้นจนชาลต้องรีบคว้าแขนลูกสาวเอาไว้ สองพี่น้องคู่นี้อยู่ด้วยกันทีไรชอบทะเลาะกันตลอด ถึงเดมอนเป็นคนไม่ชอบพูดและดูเงียบขรึม แต่เจ้าตัวก็สามารถแสดงสีหน้ายียวนกวนประสาทให้เดมี่ต้องอารมณ์เสียอยู่ตลอด ใจเย็นๆ ไม่อายเด็กหรือไง ชาลชวนมองไปทางมิล่าที่กระพริบตาปริบๆมองด้วยความตั้งใจ จนเดมี่ต้องนั่งลงพร้อมหายใจฟึดฟัดขัดใจ อย่านะ เดมี่ยังไม่ได้ชำระความที่พี่เอาชุดของเดมี่ไปให้ผู้หญิงคนอื่นใส่เลยนะ เธอชี้หน้าคาดโทษ คิดแล้วยังหงุดหงิดไม่หาย เธอดันลืมชุดเดรสสีฟ้าตัวอ่อนตัวโปรดเอาไว้ที่นี่ พอกลับมาอีกทีก็ไม่เห็นแล้ว เออนะ เดี๋ยวซื้อคืนนะ น้ำเสียงติดไปด้วยความรำคาญ บอกปัดให้มันจบๆไป พอนึกถึงชุดนั้นที่เขาให้มิลินใส่หัวใจดวงแกร่งรู้สึกวูบโหวงไปทันทีที่นึกถึงใบหน้าจิ้มลิ้มของมิลิน เดมี่ เสื้อผ้าหนูก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมทำท่าไม่พอใจขนาดนั้นล่ะลูก ชุดนั้นเป็นชุดโปรดของหนูไงคะแม่ แฟนคนแรกซื้อให้ด้วยจะไม่ให้หนูไม่พอใจได้ยังไง เธอกอดอกจ้องเขม็งไปที่พี่ชายอย่างเอาเรื่อง คุณแม่มิล่าก็มีชุดกระโปรงเหมือนกันเลยค่ะ เป็นชุดกระโปรงสีฟ้าๆยาวๆ คุณแม่บอกว่าเป็นชุดที่แฟนคนแรกของคุณแม่ให้เหมือนกันเลย มิล่าชูแขนเล็กยกมือขึ้นพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ทุกคนได้แต่ยิ้มเอ็นดูในความอยากมีส่วนร่วมของหนูน้อย มองมิล่ากันยกใหญ่ พูดเก่งขนาดนี้มาอยู่กับทวดเป็นไง โรสรู้สึกถูกชะตากับเด็กคนนี้ ถ้าได้มาอยู่ด้วยกัน เธอคงไม่มีทางเหงาแน่ๆ เล่นพูดเก่งถามเก่งขนาดนี้คงมีความสุขมากแน่ๆ ไม่เอามิล่าจะอยู่กับเดมอน พูดพร้อมพยายามปีนขึ้นไปนั่งบนตักของเดมอน เขารับเด็กน้อยเอาไว้ในอ้อมแขน เดมอนมีอะไรดีคะมิล่า พูดก็ไม่พูดทำเป็นอยู่หน้าเดียว เดมี่เริ่มหมั่นไส้พี่ชายที่ดูเหมือนไม่มีอะไรให้เด็กติดได้เลย มีสิคะ เดมอนมีเงินเยอะแยะเลยซื้อของเล่นให้มิล่าได้มากมาก มิล่าชูแขนอ้ากว้างแสดงคำว่ามาก ทุกคนต่างก็หัวเราะครื้นกับประโยคที่มิล่าพูด ช่างพูดช่างจาทำให้บรรยากาศในโต๊ะทานอาหารในวันนี้ครื้นเครงกว่าวันไหนๆ อันนี้อาไม่เถียงเลย หลอกให้ซื้อของเล่นให้เยอะๆเลยนะมิล่า เอาให้หมดตัวไปเลย ได้ทีก็รีบสอนมิล่า ไม่ได้ค่ะ เดมอนบอกว่าต้องซื้อของที่อยากได้จริงๆ ตอนนี้มิล่าก็ได้ของที่มิล่าอยากได้หมดแล้ว ไม่มีอะไรที่หนูอยากได้อีกเลยหรือไงลูก โซเฟียถามด้วยความเอ็นดู ไม่มีแล้วค่ะ มิล่าส่ายหน้ายิ้มตอบ เด็กก็คือเด็ก รู้จักพอด้วย เดมอนสองมาค่ะ มิล่าหันไปยิ้มให้กับเดมอนที่ก้มมองดูหนูน้อยด้วยความเพลิดเพลิน สอนตอนไหนไม่ได้สอน เขาอมยิ้มน้อยๆบอกด้วยความภูมิใจ ก็แค่พูดให้มิล่าเปลี่ยนใจ ไม่นึกว่าจะจำได้ขึ้นใจ ก็ตอนนั้นไงมิล่าจำไม่ได้ละ สอนเด็กดีขนาดนี้ไม่อยากมีลูกเป็นของตัวเองบ้างหรือไง ชาลนั่งฟังทุกคนมานานอดพูดขึ้นมาบ้างไม่ได้ และนั่นก็ทำให้รอยยิ้มของทุกคนเหือดหายไปทันที อะไรผมพูดไม่ถูกตรงไหน เดมอนอยู่ในวัยที่ควรมีครอบครัวได้แล้ว จะมานั่งจมปักอยู่กับอดีตเลี้ยงลูกคนอื่นอยู่แบบนี้มันไม่ใช่ เดมอน มูฟออนได้แล้วลูก ผู้หญิงดีๆมีอีกตั้งเยอะ บรรยากาศตึงเครียดเริ่มเกิดขึ้นมาโดยฉับพลัน บทจะพูดขึ้นมาก็ทำให้เสียบรรยากาศขึ้นมาทันที ทำไมผมพูดไม่ถูกตรงไหน ชาลใช้ตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวถามความเห็นจากสมาชิกในครอบครัวทีละคนพอมาหยุดอยู่ที่ภรรยาเขาถึงกับเสียวสันหลังวาบขึ้นมา แต่ก็ยังทำใจกล้าพูดต่อ ถ้าภายในปีนี้แกยังหาเมียไม่ได้ พ่อจะเป็นคนจัดการให้แกเอง ครับ เขาพยักหน้ารับเสียงเหนื่อย ด้วยอาณาจักรดีซีกรุ๊ปนั้นใหญ่โต เขารู้ดีว่าตัวเองต้องมีผู้สืบทอด การที่มีรากฐานครอบครัวที่แข็งแกร่ง มันแสดงออกได้ถึงการที่เขาจะสามารถพาอาณาจักรของเขาให้ดำเนินอยู่ได้ต่อไป เพราะฉะนั้นเขาต้องมีผู้สืบทอดธุรกิจนี้ต่อ ไม่พูดก็ไม่มีใครหาว่าคุณเป็นใบ้นะคะ ให้เวลาลูกหน่อยสิ โซเฟียเอ่ยเสียงเย็นตำหนิสามีทางสายตาที่กล้าดุลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเธอ อยากเขกกะโหลกหนาๆที่มีแต่คำว่าธุรกิจของสามีให้หลุดออกนัก ขนาดนี้ยังมองอะไรไม่ออกเลยหรือไงกัน ยิ่งมิล่านั่งบนตักของเดมอน พอเทียบดูทุกอย่างทั้งรอยยิ้มทั้งท่านั่ง มันเหมือนกับหลุดออกมาจากเครื่องถ่ายเอกสารขนาดนี้แล้วไม่สังเกตอะไรบ้างหรือไง พอหันไปทางโรสที่สบตากันพอดี สายตาที่ทั้งคู่สบประสานกัน มันก็บ่งบอกชัดเจนว่าตอนนี้พวกเธอกำลังคิดเหมือนกัน แม่ว่าใช่ หนูก็ว่าใช่เหมือนกันค่ะคุณแม่